สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดขอบลูกหนัง by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไม่ได้ให้ทีเด็ดกันหลายวันเลยนะคะ พอดีเจ๊ดาวติดธุระอยู่ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพร้อมกับทีเด็ดหนึ่งคู่นะคะ วันนี้จะเป็นคู่ระหว่างยอนโคปิ้งนะคะ พบกับสค็อปดี้ค่ะ เตะกันเวลาเที่ยงคืนนะคะ ราคาเปิดมาให้ยอนโคปิ้งต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งนะคะ สูงเต็มเวลาเต็มเกม สองครึ่งควบสามค่ะ แล้วก็สูงแรกหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติของคู่นี้กันค่ะ เอาเจ้าบ้านก่อนเลยนะคะ ยอนโคปิ้งค่ะ ห้า นัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะคะ ล่าสุดเลยเสมอกับวัสเทานะคะ สองประตูต่อสองค่ะ ส่วนการเล่นในบ้าน ห้า นัดชนะสองแพ้สามค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนนะคะ สค็อปดี้ค่ะ ห้า นัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะคะ ล่าสุดเลยเสมอกับโอเรโบค่ะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองค่ะ คู่นี้เจอกันล่าสุดเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ จบสกอร์กันไปที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวราคาวันนี้นะคะ ดาวแนะนำให้อยู่สค็อปดี้นะคะ ลุ้นได้สองหน้าเนาะ ที่ราคาปอค่ะ สูงเต็มราเต็มเกม สองลูกครึ่งนะคะ ส่วนสูงแรกค่ะ จัดไปได้เลยที่ราคาหนึ่งลูกนะคะอ่ะฝากกันไว้ด้วยสำหรับคู่นี้นะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะคะ ส่วนใครสนใจอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติม อยากกดบอลสดกับดาว ทักหาดาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านเจอ เอ่อ โชคดีนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ